สวัสดีจ้าส่องยายนวลนวลยินดีต้อนรับสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายนวลนวลก็มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายนวลนวลสิพามาเฮ็ด Kurabiye หรือว่าคุกกี้ตุรกีเนาะค่ะเนาะ ก็มาเบิ่งกันเลยค่ะว่าวัตถุดิบมีหยังแหน่ก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีน้ำตาลไอซิ่งเนาะจ้ะเนาะมีน้ำมันมีไอ แป้งข้าวโพดเนาะจ้ะมีไข่มีวานิลามีเนยเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี ชอกโกแล็ตเอาไว้แต่งหน้านิดหน่อยเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มกันเลยเนาะจ้าเนาะไข่จ้า1ฟอง เนยด้วยจ้ะ น้ำตาลจ้ะน้ำตาลไอซิ่ง เอามือนวดด้วยจ้ะ มือล้างแล้วสะอาดแล้วจ้ะนวดด้วยจ้ะ น้ำมันด้วยจ้ะ นวดใส่กันเลยจ้ะ แป้งข้าวโพดจ้ะ วานิลาค่ะ แป้งทยอยใส่ลงไปด้วยจ้ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นี่แหละจ้ะ นวดเลยจ้ะค่อยๆนวดไป ใส่แห้งหน่อยได้จักหน่อย สูตรนี้ยายนวลก็ได้มาจากแม่บ้านตุรกีนี่แหละค่ะ เพื่อนบ้านนี่แหละจ้ะก็เจ้าสอน ยายนวลเฮ็ดขนมบ่มีสูตรของเจ้าของเด้อจ้ะ มีแต่เพื่อนบ้านมาบอกมาสอน ผู้ใดสิเฮ็ดตามก็ได้เด้อจ้ะเฮ็ดง่ายๆ คุกกี้ตุรกีหรือว่า Kurabiye นะคะแป้งกับประมาณนี้แหละเนียนแหละเฮาก็มาเริ่มปั้นกันเลยเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดมักแบบกลมๆก็ปั้นกลมๆเด้อแต่ว่ายายนวลสิปั้นแบบนี้ แบบวงรีเนี่ยจักหน่อยแบบออกวงรีวงรีเนี่ยจักหน่อย บ่ถึงกับกลมบ่ถึงกับเหลี่ยม ลูกหนึ่งก็ประมาณ30กรัมนี่แหละจ้ะ แต่ว่ากลมๆทั้งงาน ถ้ามักแบบกลมๆกับปั้นแบบกลมๆก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าอันนี้ ที่เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็เฮ็ดกลมๆมันล่ะเพื่อนบ้านเขาเจ้าเฮ็ดแต่ว่าอันนี้ยายนวลจะเฮ็ดลองออกแบบนี้ลองเบิ่ง เขาเจ้าเอิ้นว่าหยังนี่รูปแบบออก แบบนี้แหละจ้ะยายนวลมัก ลองเบิ่งนะหลายๆอย่างมือใหม่จังสิเฮ็ดเป็นแบบวงกลม เป็นลูกกลมๆเนาะบ่แม่นวงกลม บางเที่ยยายนวลก็พูดผิดเว้าผิดเว้าถูกเนี่ยพูดผิดพูดถูก บางเที่ยก็เว้าผิดเว้าถูกเด้อค่ะเด้อก็อย่าถืออย่าสาเด้อ จังซี่ล่ะจ้ามือใหม่หัดเฮ็ดหัดเฮ็ดหัดทำเนาะค่ะนะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะคุกกี้ตุรกีวัตถุดิบบ่ได้มีหยังหลายมี2-3อย่างก็เฮ็ดได้จ้ะ เรียบร้อยจ้านี่ยายนวลก็สิเอาเข้าเตาอบ180อบไฟ180กับประมาณ20-25นาทีเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยจ้าหลังจากที่ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ผ่านไปแล้ว20หรือ25นาทีก็จะประมาณนี้ จ้ะฮ้อนๆจ้ะ จากนี้ยายนวลก็สิไปละลายช็อกโกแลตเนาะค่ะเนาะเอาไว้แต่งหน้านิดๆหน่อยๆเพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะ วันนี้ยายนวลก็จะละลายช็อกโกแลตเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำใส่ในหม้อนี่ประมาณ3แก้วเด้อค่ะเด้อแล้วก็เปิดไฟ นะ แล้วก็เอาภาชนะที่ใส่ช็อกโกแลตนี่วางข้างบนนี่แหละจ้ะ มันร้อนเดี๋ยวมันก็ค่อยๆละลายเองเนาะค่ะเนาะ เริ่มละลายแล้วจ้ะ ได้แล้วจ้ะประมาณนี้แหละ จากนั้นก็ปิดไฟเลยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ยายนวลสิบีบ ตกแต่ง จ้าหลังจากที่รอให้ช็อกโกแลต เย็นแล้วก็จัดใส่จานก็ออกประมาณนี้ละจ้า รสชาติก็จะออก หอม มันกรอบหวานนิดๆเนาะค่ะเนาะเหมาะสำหรับกินกับน้ำชากาแฟค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะออกประมาณนี้แหละค่ะ มื้อนี้ก็เท่านี้แหล้วเนาะค่ะเนาะมื้อใหม่จั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะมื้อใหม่เจอกันใหม่เนาะค่ะมื้อนี้ยายนวลก็ สวัสดีจ้า